แปลงมันสำปะหลังเนี่ยเล่าให้ผมฟังนิดนึงครับว่าประทับใจอะไรกับการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที และ BOOSTER ครับ
แปลงที่หนูลงแปลงมันนี้นะคะ เป็นแปลงมันพันธุ์ระยองเจ็ดสองค่ะพี่
อืมก็มาลอง test ตัวนี้
มาลอง test ตัวนี้
test เมื่อไหร่ก่อน
มาเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
สี่ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมใบลายใบด่างไวรัสไม่เข้าด้วย
ใช่ค่ะ ไม่เข้า
อันนี้ก็คือประทับใจอีกข้อหนึ่ง
ใช่ประทับใจอีกข้อหนึ่งค่ะ
คราวนี้ก็เลยระดมฉีดต่อเนื่องเลย
ใช่คันนี้ฉีดต่อเนื่องเลย แล้วมาเมื่อผลผลิตปีที่แล้วก็ได้สูงสุดอยู่ที่เฉลี่ยไร่ละแปดตันค่ะ
จากสามตัน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ ที เดินทางมาถึงจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ข้างหลังผมนะครับแปลงมันสำปะหลังสวยแบบเนี้ยคงจะไม่ใช้ โฟร์ ที คงไม่ใช่แล้วมั้งนะครับชั่วโมงนี้ โฟร์ ที เรามีผู้ใช้ทั่วประเทศแล้วดังไกลไปทั่วโลกมาพบกับผู้ดูแลแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ หนูชื่อนิตการสมนึกนะคะ หรืออ้อมนะคะ อยู่ที่ตำบลพุคำจาน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีค่ะ
พุคำจานพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ใช่ค่ะ
เห็นว่าดูแลพืชตั้งหลายชนิดมีพืชอะไรบ้างที่เราต้องดูแลฮะ
อ๋อ ก็จะมีข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
มันสำปะหลังค่ะ
มันสำปะหลัง
มันแก้วค่ะ
มันแก้ว
แล้วก็จะมีข้าวค่ะ
มีข้าว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ้อยค่ะพี่
อ้อยด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบว่าดูแลพืชหลายๆคน
ใช่ค่ะ
คงจะไม่ใช่ไปเดินดูเฉยๆนะครับในมือเนี่ยนะฮะที่เอาไปหาเขาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแปลงของตัวเองด้วยนะครับแปลงมันสำปะหลังเนี่ยเล่าให้ผมฟังหนึ่งครับว่าประทับใจอะไรกับการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที และ BOOSTER ครับ
แปลงที่หนูลงแปลงมันนี้นะคะ เป็นแปลงมันพันธุ์ระยองเจ็ดสองค่ะพี่ ค่ะ
อืม
แล้วก็ปกติแล้วที่ปลูกมาค่ะ คือดินตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ทีเนี้ยหนูก็เลยได้รู้จักตัว โฟร์ ที กับตัว BOOSTER
ตัวโฟร์
ปก
ที กับ BOOSTER
ใช่ค่ะ
แปลงเนี้ยที่บอกว่าไม่ดีคือมันใส่ปุ๋ยแล้วมันไม่กินหรือว่ายังไงฮะ
ใส่ปุ๋ยปกติเหมือนแปลงทั่วไปแต่ว่าอ่าพืชเราอะมันไม่ค่อยกินปุ๋ย
อืม ก็คือถ้าใส่ปุ๋ยแทนที่มันจะโต
ใช่
มันก็กลับนิ่งๆ
มันนิ่งแล้วมันทำให้ต้นพืชของเรามันไม่อวบไม่โตใบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปธรรมดาพอใส่ปุ๋ยแล้วมันไม่โตไม่อวบไม่สวยเขาก็ต้องเพิ่มปุ๋ยสิ
เขาต้องอัดปุ๋ยเพิ่ม
แล้วที่นี่เคยลองอัดปุ๋ยเพิ่มไหมฮะ
ไม่อัดปุ๋ยเพิ่ม แต่หนูมาใช้
อ๋อ
โฟร์ ที กับตัวบูสเตอร์เพิ่ม
โฟร์ทีกับ BOOSTER แทน
ใช่ค่ะ
แทนที่จะไปจ่ายค่าปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ก็มาลอง test ตัวนี้
มาลอง test ตัวนี้
test เมื่อไหร่ก่อน
มาเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
สี่ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจาก
ใช่ค่ะ
test เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยเรา test ยังไงฮะ
ก็คือว่าปีแรกใช้ตัว โฟร์ ที กับตัว BOOSTER ตอนนั้นยังไม่ได้แช่ก้าน
อืม อ่ายังไม่ได้เริ่มจากการแช่ท่อนพันธุ์
ค่ะยังไม่ได้จุ่ม ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มแบบฉีดช่วงสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฉีดผสมกัน
คือ ปลูกตั้งแต่แรกนี่ไม่ฉีดมาเริ่มฉีดตอนสามเดือน
ใช่ค่ะ อันนั้นผลผลิตก็คือได้สักประมาณห้าตันต่อไร่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ของเดิมก็เฉลี่ยถึงห้าตันไหมฮะ
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ โฟร์ ที อยู่ประมาณสามตันค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่มาลองใช้เลยไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรกด้วยมาใช้ตอนปลูกไปแล้วสามเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำรุ่นทำอะไรเสร็จก็อ่ะลอง โฟร์ที
อ่าลองโฟร์ที
Booster มาฉีด
ดูเพราะว่าจากที่สังเกตดูในแปลงแล้วเหมือนอ่าพืชไม่ค่อยกินปุ๋ย
อืม อ่า
อะไรก็เลยไปลองศึกษาดู แล้วก็มาเจอตัว โฟร์ ที กับตัว booster
อ๋อก็เห็นว่อนในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในอินเทอร์เน็ตในสื่อออนไลน์อะไรพวกนี้ค่ะ
ก็เริ่มเอาเริ่มเอามาใช้บ้างอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
แต่ก็ฉีดครั้งแรกก็คือสามเดือนตอนก่อนหน้านั้นเดือนแรกเริ่มปลูกไม่ได้ฉีด
ค่ะ ไม่ได้ฉีดค่ะ
ช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ยังถือว่ายังได้ใช้
ค่ะ ค่ะ ยังได้ใช้
จากสามตันเพิ่มมาเป็น
ห้าตันค่ะ
ค่าเฉลี่ยต่อไร่นะ
ใช่ค่ะ ค่าเฉลี่ยต่อไร่ค่ะ
ชั่วโมงนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันสำปะหลังน่าจะเกือบสี่บาทนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหฟันเละเลยไหม
<laughs>
เพิ่มมาสองตันต่อไร่ก็ถือว่าได้เงินเยอะนะตอนนี้เราไม่ได้มองที่ราคามันสำปะหลังครับเราต้องทำให้มันสำปะหลังเพิ่มขึ้นสูงสุดเท่าที่เราทำได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากปีแรกที่เริ่มใช้ใช้ต่อไหมฮะ
ก็ ใช้ต่อค่ะ ปีต่อมาก็ใช้คือไปศึกษาดู
หาข้อมูล
ศึกษาดูตามสื่อออนไลน์หาข้อมูลมา แล้วก็มาใช้ตั้งแต่เริ่มต้น
อ่ะ
เริ่มมาขยับมาห้าตันหกตันต่อไร่ค่ะ
เริ่มมีความถี่ในการฉีดเพิ่มขึ้นคือตั้งแต่แช่หลังปักก็เริ่มฉีดแล้วก็ฉีดซ้ำตามที่เขาแนะนำมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนั้นก็จะฉีดแค่รอบสองรอบ แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ หนูฉีดสามรอบเลย
ก็เพิ่มเป็นฉีดจากรอบหนึ่งสองรอบเพิ่มความถี่เป็นสามครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็มาดูในแปลงเราก็คือใบของพืชมันไม่เกิดโรคใบลายด้วยโรคเชื้อราพวกนี้ไม่เกิด หนูก็เลยได้เป็นอ่าตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นควบคุมโรคใบลายด้วยค่ะ
อ๋อ คนที่เขาลงมาดูเขาก็มาตรวจแปลงใช่ไหมฮะอย่างเช่นเกษตรจังหวัดหรืออะไรต่างๆเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาดูว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูแปลงเรา
ถ้าใครเจอปัญหาพวกใบด่างใบลายนี่ของเราก็อยู่ในกลุ่มที่เขามาตรวจด้วย
ใช่ค่ะได้
ไม่เจอปัญหา
ไม่เจอค่ะ
ได้ข้อมูลตรงนี้เขามาดูแลเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชมถ้าเราดูแลเต็มที่เนี่ยใบลายใบด่างไวรัสไม่เข้าด้วยอันนี้ก็คือประทับใจอีกข้อหนึ่ง
ไม่เข้า ใช่ประทับใจอีกข้อหนึ่งค่ะ
คราวนี้ก็เลยระดมฉีดต่อเนื่องเลย
ใช่คราวนี้ฉีดต่อเนื่องเลยแล้วมาเมื่อผลผลิตปีที่แล้วก็ได้สูงสุดอยู่ที่เฉลี่ยไร่ละแปดตันค่ะ
จากสามตัน
ค่ะ
เริ่มฉีดครั้งสองครั้งขยับมาเป็นสี่ตันห้าตัน
ใช่ค่ะ
พออัดเต็มเนี่ยขีดเฉลี่ยประมาณขนาดไหนครับเดือนละกี่ครั้ง
ก็เริ่มตั้งแต่จุ่มก้านเลยนะคะ ตอนก่อนลงใช่ค่ะ
แช่ท่อนพัน
แช่ท่อนพันธุ์ตั้งแต่ก่อนลงเลย
อ่า
ค่ะ แล้วก็จะมาฉีดรอบแรกช่วงที่ว่าเราจะกันหนอนก็คือเราผสมตัวนี้ไปด้วยค่ะ
จะมีรอบของการฉีดพ่นอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่
อ่า ใช่ค่ะ
booster โฟร์ทีร่วมด้วย
ใส่บูสเตอร์โฟร์ทีเข้าไปด้วยใช่ค่ะ
ทุกครั้ง
แล้วช่วงที่อ่าสามเดือนก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
สามเดือนก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ยิ่งฉีดยิ่งเพิ่มไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยิ่งฉีดยิ่งเพิ่มค่ะ
ใบด่างไม่มี
ไม่มี
แล้วพวกแมงวีขาวพวกปัญหาพวกเพลี้ยไฟอะไรนี้เข้าไหมฮะ
ไม่กวนเลยค่ะพี่
เท่ากับว่าเราจะสามารถลดสารเคมีลงไปได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จากปกติเราใส่ปุ๋ยตัวนี้ยี่สิบไร่ก็จะใส่ยี่สิบลูกใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อันนี้เราก็จะลดมาเหลือสิบลูก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ ลดปุ๋ยแล้วก็มาเพิ่มตัวโฟร์ทีเข้าไปแทนค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตรงสูตรของที่บริษัทแนะนำนะครับสินค้าของเราจะช่วยเกษตรกรที่ต้องการลดการใช้ปุ๋ยลงต้องการลดการใช้สารเคมีลงและต้องการผลผลิตเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพียงแค่ขยันฉีดคู่นี้ booster กับโฟร์
กับ โฟร์ทีใช่ค่ะ
ทีเป็นประจำห้าสิบกว่าไร่ แต่แปลงนี้อย่างสวยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วห้าสิบกว่าไร่ที่บอกข้างหลังเนี่ยก็เป็นเหมือนนี้อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
เป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ
ไม่มีใบด่าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไวรัส
ใช่ค่ะ
ผุดออกมาค่าแป้งดีไหมฮะ
ดีค่ะ หัวมันใหญ่มากเลยค่ะพี่
ค่าแป้ง หัวมันใหญ่มากเลยนะ
หัวมันใหญ่มากเลยใช่ น้ำหนักดีค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็ขายเปอร์เซ็นต์แป้งดี
เปอร์เซ็นต์แป้งดี หัวใหญ่
ใช่ค่ะ
ถ้าได้ราคาด้วยนี่ก็ไป
ถ้าเกิดว่าน้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งดียังไงราคามันได้แน่นอน
มันมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสุดท้ายก็คือประทับใจ โฟร์ ที เพราะว่าสามารถทำตั้งแต่จากสามตันไล่มาจนปัจจุบันได้เท่าไหร่นะค่าเฉลี่ย
แปดตันค่ะ
แปดตันต่อไร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องไวรัสใบด่างนะครับในมันสำปะหลังแล้วก็เรื่องแมลงก็เข้าน้อยลง
ค่ะ
แสดงความประทับใจอะไรบอกท่านผู้ชมทางบ้านได้เลยครับ
อ้อมก็อยากฝากตัว Booster กับตัว โฟร์ ที คู่นี้ไว้นะคะ เป็นเซตคู่ใจประจำบ้าน แล้วก็เป็นเซตคู่ใจของเกษตรกรทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ เพราะว่าใช้แล้วใช้จริงนะคะ ปริมาณแป้งของตัวมันหรือไม่จะเป็นพวกข้าวโพด อ้อย หรือว่าจะเป็นมันแก้วนะคะ ข้าว ตัวนี้ใช้ได้กับทุกพืชเลยนะคะ ช่วยเพิ่มผลผลิตในแต่ละพืช แล้วก็จะทำให้เป็นผลผลิตกำไรกลับคืนสู่เกษตรกรอย่างแน่นอนค่ะ
ครับวันนี้ทีมงานโฟทีก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ